โอเคค่ะทุกคนเนาะก็สวัสดีค่ะ เย่ในวันนี้นะคะ เรามาอยู่ในช่องFahRevo Treetanon นะคะ วันนี้เราไม่ได้แจก เอ้ยไม่ใช่ วันนี้เราไม่ได้มารีวิว Sword Art แต่อย่างใดนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาแจกกิจกรรมครบรอบ 500 Subscribe แล้วค่ะ เย่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วไม่ใช่เข้ามาในสิคะขออภัยค่ะ เข้ามาติดตามนะคะในช่องเรานะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเรามีเรื่องจะบอกก็คือเราจะแจก ID ของ Sword Art ด้วยนะทุกคนเย่แล้วก็จะแจกโมเดลรถของ Hot Wheels ด้วยนะคะ และก็เงินสดนะคะ 200 บาทนะคะ ได้แค่ 100 บาท 2 คนเนาะก็คือกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมขอบคุณบวกกับที่เราได้บนไว้นะคะ เกี่ยวกับครูยะไว้นะคะ ก็ถือว่าไหนๆก็เนาะก็เลยโอเคค่ะมาแจกซะเลยค่ะ ซึ่งกิจกรรมนะคะมีดังนี้นะคะ ใครที่อยากมันจะแบ่งเป็น2โซนค่ะ ก็คือโซนแรกก็จะเป็น Sword Art Online นะคะ ที่จะเป็นจริงๆ อันนี้นะคะจะเป็นเซิร์ฟของน่าจะเป็นยุโรปนะคะยุโรปแล้วก็ Other ค่ะ แล้วก็เซิร์ฟอื่นๆนะ ไม่ใช่โซนอเมริกานะคะ ถ้าใครสมมติใครได้ ID นี้ไปนะคะ ก็คือจะเป็นเซิร์ฟ EU and other นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะจริงๆ ไม่ใช่เซิร์ฟอเมริกานะคะ ค่ะ ส่วนก่อนที่จะมารีวิว ID นี้นะคะ ก็จะบอกเลยว่ากิจกรรมก็คือ ถ้าใครอยากได้เงินสดและก็ ID ของ Sword Art Online นะคะ จริงๆ ID Sword Art Online เราแจก ID นี้เป็น ID เดียวค่ะ ซึ่ง ID นี้จะเป็น ID รอง จริงๆ ตอนแรกมันเป็น ID รองที่ 2 แต่ว่าหลังๆ ก็คือไม่ได้ปั่นแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าคงจะแจกดีกว่าค่ะ ซึ่ง ID เนี้ยถามว่ามีตัวอะไรดีนะคะ ทุกคนบางคนแบบอาจจะยังไม่ได้ edit ธาตุมืดที่เป็น Memory of the Abyss ใช่ไหมคะ ID นี้มีค่ะทุกคนเพิ่งได้มาสดๆเลยนะคะ เพิ่นว่าไปสุ่มมานะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ มี ID อันนี้แน่นอนค่ะ ซึ่งใครได้ ID ดีนะคะ บอกเลยว่ามีทุนแน่นอน และก็จะมีในส่วนของ UGO อันนี้ค่ะที่ติด top 10 อันดับนะคะ ที่ได้ดูของช่องของท่านพีไป อันนี้ก็คือดีเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะแถมเรามีในส่วนของท่านแอดมินที่เป็นลายท่าด้วยนะคะเนาะจริงๆมีตัวดีหลายตัวเลยแม้กระทั่งคิริโตะท่าแสงค่ะ ใครได้นี่คือแบบดีมากนะ อีกอย่างเราได้ในส่วนของ edit ธาตุลมมาด้วยค่ะ เป็นของแถมเนาะแล้วก็เงินสดอีก 100 บาท 2 คนก็เท่ากับ 200 บาทนะคะ ค่ะ ก็กิจกรรมนะคะสำหรับคนที่อยากได้เงินสดนะคะ และ แล้วก็ ID ของ Sword Art Online 1 ID นะคะเป็นเซิร์ฟของ EU and Other นะคะ ก็กิจกรรมว่า ชอบใครมากที่สุดในอนิเมะหรือเกมไหนนะคะ พร้อมกับบอกเหตุผลว่าทำไมถึงชอบนะคะ เหตุผลไหนโดนใจสุดนะคะ 3 รางวัลก็คือเงิน 100 บาท 2 รางวัล และก็ ID Sword Art Online Alicization Rising Steel ID นี้นะคะ เป็น ID ที่เราแบบว่าก็พยายามปั่นมานะคะ จริงๆนี้คือเป็น ID แรกนะคะ ที่ตอนนั้นเราลงคลิปเป็นดีนะที่เป็นอีเวนต์ อีเวนต์น่าจะเป็น The Eternal Eye Sword Man ค่ะ ใช่ใช่ใช่ก็จะเป็น ID นี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้UGO เนี้ยเรามีอยู่ใน ID หลักที่เราใช้ประจำอยู่แล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าก็คงจะต้อง จริงๆเราก็แบบว่าไม่ได้ทำใจค่ะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรามีแล้ว เราก็เลยคิดว่าโอเคปล่อยดีกว่านะคะ ส่วน ใครที่อยากได้โมเดลรถนะคะ โมเดลรถเนี่ยคือกิจกรรมก็จะเป็นประมาณว่า ในการสะสมครั้งนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนนะคะ หรือว่า อีกคำถามหนึ่งก็คือชอบคันไหนมากที่สุดพร้อมเหตุผลค่ะเนาะก็เหตุผลไหนโดนใจนะคะ เราจะแจกในส่วนของHot Wheel เกี่ยวกับHonda Civic นะคะ ซึ่งเราจะแจกแค่คันเดียวนะคะ ใครที่เป็นนักสะสมโมเดลรถนะคะ สามารถมาคว้าได้เลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้เราแจกแค่คันเดียวนะคะ เป็นของขวัญผู้ติดตามครบ 500 sub ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเราจะมารีวิว ID ของเรานะคะ ID เรานะคะจริงๆแล้ว ID นี้นะคะ ตอนแรกมันก็คุ้มอยู่ เพราะว่ามันจะมีในส่วนของอาซึนะที่ฮิวดี แล้วก็มีคิริโตะ ธาตุแสงค่ะ แล้วก็เมื่อกี้นี้นะคะ ได้ในส่วนของเมื่อกี้ไปสุ่มมา ได้อีดิทนะคะธาตุมืดตัวนี้มาซึ่งดีมากนะทุกคนก็ใครที่อยากได้นะคะ ก็มาร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ ซึ่งกิจกรรมนะคะจะหมดเขตในวันที่ 10 เดือนตุลาค่ะ ซึ่งเป็นเวลา 1 เดือนเลยนะคะ ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้นะคะ เย่อาจจะมีตัวที่แบบบางคนต้องการบางคนก็ไม่ต้องการต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าที่ต้องการน่าจะมีอีดิทอันนี้ ซึ่งดีมากค่ะ ซึ่งดีมากๆเนาะอ๋อซึ่งเราก็จะแบบว่า พัฒนาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราพัฒนาไปให้เลยนะกันนะคะ ไม่ใช่พัฒนาหมายถึงว่าเรา limit break ค่ะขอไป <laughs> กิจกรรมง่ายๆค่ะทุกคนกิจกรรมง่ายๆค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ เราได้ทำการ Limit Break เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
記憶の底で誰かが私を呼ぶの。お姉ちゃん。
ค่ะก็เป็นประมาณนี้ ตัวนี้ดีนี้ก็คือแบบว่าน่าจะดีไปเลยนะคะ ค่ะ ก็กิจกรรมนะคะ หมดถึงวันที่ 10 เดือนตุลานะคะ เป็นเวลา 1 เดือนนะคะ แล้วก็จะประกาศผลอีกทีในวันที่ 15 ตุลาคมนะคะ เดือนหน้า ใครที่อยากได้นะคะสามารถมาร่วมกิจกรรมในใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ช่องFahRevoขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ แล้วก็ไลฟ์วันนี้ขออภัยด้วยนะคะ ที่เราอาจจะพูดแบบเร็วนิดนึงนะคะ ตะกุกตะกักนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีและขอให้ได้รับรางวัลนะคะ
ストイック。